สวัสดีครับเรามาชมการติดตั้งนะครับแผ่นกันร้อนของมิตซูบิชิโชกุนนะครับ ปี 95 นะครับทำการติดตั้งแผ่นกันความร้อนโอลานเรียบร้อยนะครับสวยงามเรียบร้อยนะครับรถของท่านจะใช้รถสปอร์ตรถ เก๋งรถญี่ปุ่นรถออฟโรดทุกอย่างนะครับก็เข้ามาที่โอลานนะครับ แผ่นกันร้อนโอลานเนี่ย30 กว่าปีนะครับลูกค้าก็ติดตั้งกันมากมายนะครับติดทุกคันก็สวยงามทุกคันนะครับ ที่ แน่นอนก็คือ รถทนน้ำทนความร้อนได้ยาวนานนะคือโดนน้ำไม่เสียความร้อนไม่เสียติดตั้งแล้วสวยงามเรียบร้อยนะครับเวลาเลอะก็เช็ดทำความสะอาดได้นะครับอยากได้งานสวยๆเนียบๆแบบนี้คันนี้มิตซูบิชิโชกุนนะครับปี 95 นะครับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อเราจัดโปรโมชั่นอยู่เข้ามาได้เลยนะครับสุริสารปากซอยอินธรรมระ 38 นะครับบริษัทโอลานนะครับผู้บุกเบิกแผงร้อนใต้ฝากระโปรงรถมานะครับใช้งานได้ทนทานยาวนานนะครับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อเข้ามานะครับมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อ0898889000นะครับต่างจังหวัดสั่งซื้อติดตั้งเองได้เลยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับ